เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Skibidi Tower Defense นะ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเซตผ่านด่านนะ เป็นด่านของ Evil Town นะทุกคนเป็นด่านใหม่นะอันนี้ก็มีคนขอให้แนะนำมาหน่อยนะว่าต้องใช้เซตไหนบ้างนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเลยละกันนะ โดยเซตที่เราจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเซตของ ดี เจ ที วี Man นะ แล้วก็มี Scientist Camera Man เนาะแล้วก็มีตัวของ Spotlight Man นะ แล้วก็มีตัวของ Ultimate Titan ที วี Man นะ ซึ่งไอ้สี่ตัวนี้เนี่ยมันจะมี buff sniper ไว้ทุกคน ไม่ใช่สี่ตัวสิ มีแค่สามตัวนะที่มี buff sniper ก็คือจะมีตัวของ ดี เจ ที วี Man แล้วก็มี Spotlight Man นะ แล้วก็มีตัวของ Ultimate Titan ที วี Man เนาะสามตัวนี้เนี่ยจะมีอ่า buff sniper หมดเลยนะ ส่วนตัวเงินเนี่ยไม่ต้องใช้ buff sniper ก็ได้นะ เป็นตัวธรรมดาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้เนี่ย ผมก็มีขายอยู่นะทุกคนนะ สามารถเข้าไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้เลยนะ สั่งซื้อผ่านเว็บออนไลน์ก็ได้นะ หรือว่าจะสั่งซื้อที่หน้าเพจก็ได้นะทุกคน เซตนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ มี buff sniper ให้ สาม ตัวเลยนะทุกคน อ่า เซตนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเซตนี้นะมันผ่านด่านทุกด่านเลยนะ ก็ผมก็เลยมาแนะนำละกันเนาะทุกคนเป็นเซตนี้นะ ก็ตอนนี้มันมีอีเวนต์ใหม่มานะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเล่นยากกว่าเดิมนิดนึงนะ มันมีสองทางใช่ไหมไปเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะว่าต้องเล่นยังไงบ้างนะ โอเคมาทุกคนนะ ก็ก่อนที่เกมจะเริ่มนะ เราอย่าเพิ่งเปิดพวก auto skip หรือว่าความเร็วในการเล่นนะ แล้วก็มาวางดีเจตรงนี้ก่อนปึ๊บหนึ่งตัวนะ แล้วก็มาวางสปอตไลท์ตรงนี้ปึ๊บหนึ่งตัว แล้วก็ดีเจตรงนี้นะเหมือนเดิมสปอตไลท์ตรงนี้นะปึ๊บอ่าแค่นี้แหละ แล้วเราก็วางตัวเงินไว้แถวๆนี้ได้เลยนะทุกคน หรือว่าจะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะ เอาตามสะดวกเลย แต่ว่าอย่าวางตรงนี้กับตรงนี้ก็พอนะ เดี๋ยวเราจะต้องวางตัว godly นะทุกคน <laughs> เราต้องวางตัว god เก่านะ โอเค ตอนนี้ก็เปิด auto skip แล้วก็ speed คูณสองคูณอะไรไปเลยก็ได้นะ มา โอเค เรียบร้อยนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องรีบวางให้ไวกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมันวางไงก็ได้นะทุกคน ชิวๆนะเซตนี้ผมบอกเลย ยังไงก็ผ่านนะ เมื่อวางตัวเงินแล้วเนี่ยเราก็มาอัพที่ตัวของ ดี เจ ก่อนนะทุกคน ทั้งสองฝั่งเลยนะ ดี เจ ก่อน เดี๋ยวรอเงินแป๊บหนึ่งนะ อ่า อัพไปเลยเรียบร้อยนะ ส่วน wave ต่อมาเนี่ยเป็น wave ที่สี่ใช่ไหม แล้วก็มาอัพตัวเงินเลย ปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ นี่ แล้วก็ wave ต่อไปนะเป็น wave ที่ห้านะ อันนี้เนี่ยอัพสปอตไลท์ด้วยนะทุกคน มันจะได้ตีกว้างๆกว่าเดิมนะ แล้วก็ตีแรงกว่าเดิมนิดนึง อันนี้ก็เงินเหลือเนี่ยมาอัพตัวของอ่าตัวเงินได้เลยนะ ตัวฟาร์มเงินได้เลย โอเค อัพไป wave ต่อไปเนี่ยเราต้องไปอัพที่ตัว ดี เจ แล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอเงินแป๊บ อันนี้ก็จะเป็นค่าอัพ หนึ่งพัน ทุกตัวนะ เดี๋ยวเราอัพตัว ดี เจ ก่อน ปั๊บ ปั๊บ อ่า โอเค เรียบร้อยนะ ก็ค่าอัพ หนึ่งพัน อัพตัวเงินได้อัพเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆแหละ มา ทันไหม ไม่ทันนะ ส่วนมาถึง wave ที่เก้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเงินมันเหลือเท่าผมเนี่ย ก็อัพตัวของ ดี เจ ไปก่อนนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยน่าจะไม่ทันฝั่งหนึ่งก็ไม่เป็นไร ทันไหม ผ่านไหม อ๋อ โอเค ทันอยู่นะ อัพไปเลย นี่นะทุกคน ต่อมาเนี่ยก็อัพเป็นตัวของสปอตไลท์เลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคน ยังไม่ตันนะ เดี๋ยวเรามาอัพตัวเงินต่อ มันจะมีสองตัวนะที่ยังเป็นตัวละ หนึ่งพัน นะ โอเค อัพไป ส่วนเงินตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเหลือนะ ก็อ่าเอาไปอัพตัวของสปอตไลท์ได้เลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคน อัพสปอตไลท์นะ ปั๊บ นี่ มันก็จะมีตัวที่มันหลุดเข้าบ้านนะ ใน wave ที่สิบห้านะ คือตัวมันจะหลุดเข้าบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันจะหลุดแค่ wave เดียว แล้วก็ปล่อยไปเลยก็ได้นะ ชิวๆ มา ส่วนใน wave ที่สิบสามเนี่ย คือมันจะต้อง อ่า วางตัวนี้แล้วนะทุกคน มันต้องวางตัวก๊อตแล้วนะ ก็วางไปเลย สองตัวนะ ปึ๊บ อ่ะฮะ อันนี้ก็หลุดมาเป็น wave ที่สิบสามนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ปล่อยได้เลยนะ ส่วนอันนี้ก็อัพตัวก๊อตไปก่อนนะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แล้วก็ต่อมานะ เดี๋ยวเรารอเงินไปอัพที่ตัวของ ดี เจ นะ อัพให้ตันเลย อันนี้ โอเค อันนี้เงินไม่พอนะ ปล่อยไปก่อน คือมันจะหลุดแค่ wave เดียวทุกคน ไม่ wave ที่สิบสามก็ wave ที่สิบห้านะ สัก wave หนึ่ง นี่แหละมันจะหลุดอยู่ อันนี้ก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะ ตัวของ ดี เจ กับสปอตไลท์นะ แล้วก็มาเล่นตัวตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้เนี่ยเราจะรออัพเงินให้ตันเลยนะ เราวางตัวของ God ที วี ไปแล้วสองตัวนะ อันนี้ก็ปล่อยชิวได้แล้วทุกคน ก็ยังไงก็ผ่านแน่นอนนะอันนี้
I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself.
โอเคทุกคนตอนนี้นะเราอัพตัวเงินเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตันหมดแล้วนะ ตัวต่อมาเนี่ยเราจะไล่อัพตัวของ God ที วี เอาให้เต็มเลยนะ ก็ทั้งสองตัวเลยนะ อัพให้เต็มก่อน จริงๆแล้วเนี่ยตัว Titan ที วี เนี่ยเราสามารถวางได้หกตัวนะ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะวางแค่สองตัวก่อนนะ แล้วก็อัพให้เต็มเลยนะ รอรอรอ อันนี้ก็รอเงินไปนะทุกคน นี่ มันก็จะตีแรงนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆนะ ผ่านในทุกด่านนะเซตนี้ผมบอกเลยไม่ต้องกลัวตัวของ Toilet เข้าบ้านนะ อันนี้คือแบบไม่ไม่เข้าแน่นอนนะทุกคน ผมการันตีได้เลย นี่นะ อัพไป พยายามอัพแค่สองตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งลงหลายตัว อัพสองตัวนี้ให้ตันก่อน พออัพตันปุ๊บเนี่ย ที่เหลือเนี่ยเราก็วางตัวเพิ่มได้เลยนะ เราไม่ต้องวางดีเจ ไม่ต้องวางสปอตไลท์เพิ่มแล้วนะ เราวางแค่นี้พอ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยเอาไว้เล่นต้นเกมนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเอาไว้ slow นะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะว่าตัวสปอตไลท์เนี่ยมัน slow ได้นะ โอเค ในเมื่อเราอัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะวางตัวของ Titan ที วี ไปเลยนะ ปึ๊บ อัพ อ่า เรียบร้อย นี่ก็วางเพิ่มอีกสองตัวแล้วกันนะตรงนี้ แต่อย่างที่บอกไปนะ มันจะวางได้หกตัว แล้วก็วางไปเลยก็ได้นะ นี่เราก็จะวางเป็นแบบ เหมือนวงกลมอะ เห็นไหม มันก็จะแบบวนๆอยู่อย่างนี้แหละ วางได้หกตัวนะ ตรงนี้เนี่ยก็ชนะแล้วนะทุกคน วางแค่ไททันสี่ตัวเนี่ยก็ตีชนะได้สบายๆแล้วนะ แต่อันนี้เนี่ยเงินมันเหลือแน่นอนนะ ผมก็เลยวางหกตัวเลยแล้วกันนะ
Place that I go, I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines.
มาที่ wave สามสิบเจ็ดแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ ผมบอกเลยชิวๆแล้วนะ เราอัพได้สี่ตัวแล้วนะสำหรับ Titan ที วี Man เนี่ย อันนี้คือชิวๆละ ผมบอกเลยว่าชนะไปแล้วนะตอนนี้ รอแค่ wave สี่สิบนะ แต่อันนี้เนี่ยเราจะเหลือตัวที่ยังไม่ได้อัพอยู่อีกสองตัวนะ ก็คือตัวนี้นี่ที่กำลังจะตันหนึ่งตัวนะ โอเค อัพตันแล้ว แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ดิตัวนี้ เออ แล้วก็อัพไปนะทุกคน wave ที่สี่สิบมาแล้วนะ เราไม่ต้องกดขายตัวเงินก็ได้นะ อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะตันหรือไม่ตันก็ได้ <laughs> ตามใจเลยนะ ใครที่ขยันกดวางหรือว่าขายตัวเนี่ยก็ขายตัว Scientist ไว้ให้หมดเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยขี้เกียจนะ ผมก็เลยจะไม่ขายแล้วกันนะ รอเงินมา นี่เรียบร้อย ทีนี้ก็ชนะอย่างสบายแล้วนะทุกคน เจ็ดนาทีครึ่งนะ เราก็ได้มาที่ หกร้อยยี่สิบห้า Evil Shard แล้วนะทุกคน เป็นไง เร็วไหม ผมบอกเลยว่าเร็วมากนะเซตนี้ โอเคทุกคนก็ตามนี้เลยนะ มาแนะนำวิธีการเล่นด่าน Evil Town นะ ฟาร์มยังไงให้ง่ายนะ แล้วก็ฟาร์มยังไงให้ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่อยากซื้อเซตนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน สามารถไปซื้อที่ร้านโจโรบาร์ช็อปได้นะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนร้านผมด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ ใครยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I